หารู้ไหมว่าครูบาอาจารย์ในชีวิตแรกเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยก่อนที่จะหลักธรรมหลักวินัยจะจางหายมันควันบุหรี่ เพราะถูกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกพระปลอมบวชอุบาสกาปลอมมาอยู่ในพุทธศาสนาเยอะ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ เอาศาสนามาหาอยู่หากินกันทั่วโลกดินแดนก็ดังที่เห็นนะ หลักธรรมหลักวินัยแค่นี้รักษาไม่ได้แล้วจะบวชมาทำไม ถ้าเราไม่ได้สนใจใจดีกับใคร10 ปีเราอยู่ป่าอยู่เขาเราก็เป็นปกติของเราเราไม่ไปยุ่งนะ ไม่เคยเทศโปรดสอนใครไม่เคยไปยุ่งกับพระรูปนั้นรูปนี้จะดีไม่ดีเรื่องของเขาเรื่องของเรา หลวงปู่ไปโน่น แต่นี้ออกมาเป็นครูเป็นบามาปกป้องพระพุทธศาสนานะ ไปตามแถวตามแนวตามรอยพระบาทพระศาสดา เห็นไหมหลวงปู่แปลเมื่อกี้นั่น ที่บอกว่าวัดป่าวลีพิทักษ์เดชนะอ๋อแปลให้มันสง่างามมันแปลได้ ไปตามแถวไปตามแนวตามรอยพระบาทพระศาสดาเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งหลักคำสอนของพระองค์ เห็นไหมล่ะมันก็ไปตามนั้นนะ แต่เรียกแปลออกมาให้มันสง่างามนั่นแหละ ถ้าแปลธรรมดาก็จะชื่อวัดว่าวลีพิทักษ์เดชนั่นเอง พอเราไปพิจารณาแต่ตองดูปั๊บมานึกตึกตองดูเมื่อคืนนี้นะ มันออกมาได้ยังไงวะออกมาอ๋อมันมาตัวนี้เองอ๋อเข้าใจแล้วว่ะ นี่น่า ปฏิทิ้งตัวตามพร้อมทั้ง ญาติธรรมทั้งหลาย รวมถึงหลวงตาเจยพระลูกพระหลานจึงมากราบ ขอโอกาสหลวงปู่ให้ไปดูแล วัดนั้น โดยธรรม นี่คำว่าวลีพิทักษ์เดชที่พ่อแปลให้ฟังเมื่อกี้อ๋อมันลงตัวของมันอย่างนี้เอง มันก็เข้ากันได้เลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละมันก็เข้ากันได้ในภาคปฏิบัตินั่น ที่พวกเราไม่เข้าใจนี่ว่าทำไมหลวงปู่จึงสู้เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย คนฟังไม่เข้าใจก็จะบอกว่าเราไปดูด่าว่ากล่าวคนนั้นคนนี้เราจะไม่ด่าใคร เราพูดขึ้นเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ไปตามแถวตามแนว ตามรอยพระบาทพระศาสดาที่วางไว้ให้พวกเรา แล้วก็ต้องปกป้องรักษาถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะ ต่างไปก็ต่าง มาทำมาหากินในเนื้อนานี้ จะไม่รักษาไม่พรวนดิน ไม่เอาปุ๋ยไม่เอาดินเอาอะไรไปใส่ให้มันดินเป็นปกติอย่างนั้นเหรอ ต่างไปก็ต่างมาเอาดินไปเอาดินไปเอาดินไปผลสุดท้ายดิน ก็ไม่มี มันก็เหลือแต่หิน อยู่ภายใต้พื้นดินจะว่าไงอ่ะ แล้วมันจะทำนาหรือทำสวนหรือปลูกผักพืชได้ยังไง จากเนื้อนาบุญมันก็จะไม่มีเนื้อนาให้ปลูกพืชผลไม้พอที่จะได้อยู่ได้กินนั่น เราไปนู่น มันก็ต้องดูแลรักษาเนี่ย ทำนาอยู่ในที่นาที่บอกว่าเนื้อนาบุญของโลกเนี่ย ทำแล้วก็ต้อง ดูแลรักษาดินด้วย มันขยันดูว่าดินนั้นเสื่อมไปหรือยัง ดินเสื่อมก็เอามาซะ เอาพวกปุ๋ยพวกอะไรเข้ามาใส่ ดินจืดจางหายไปดินจืดดินจางไปก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมาใส่หรือดินที่ไหนดีก็เอามารวมกันเป็น เชื้อที่ดีให้ดินนั้นเป็นปกติ พวกเรามันไม่ยอมดิ พวกนั้นก็มาก็ไปขนดินหนีคนนี้ก็มาก็ขนดินหนีนะ เลยไม่เข้าใจศาสนาเลยว่าเป็นยังไงนั่น ถ้าเราไม่ปกป้องไม่รักษา ไม่ตามแถวตามแนวเหมือนที่ยกตัวอย่างวัดป่าวลีพิทักษ์เดชนั่นแหละแล้วใครจะทำวลีพิทักษ์เดช นั่นแหละไปตามแถวตามแนวตามรอยพระบาทพระศาสดาพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย นั่นที่เป็นอำนาจของพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เรียกว่าเดชฤทธิ์ตัวนี้ที่จะนำพาให้เราออกจากทุคติ ขึ้นสู่สุคติภูมิได้ จากสุคติธรรมดาที่เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติและก็นิพพานสมบัติขั้นสูงสุด เห็นไหมล่ะถ้าแปลมาได้มันก็สง่างามรู้เด่น ถ้าแปลไม่เป็นมันก็ไม่สง่างาม